สวัสดีค่ะแท็กซี่ปุ้มปุ้ยมานำเสนอโปรโมชั่นสุดว้าวอีกแล้ว COVID เราช่วยคุณครึ่งหนึ่งของค่างวด รถมือสองคันนี้ที่นำเสนอคือ 1มมกไก่6904 เป็นรถแท็กซี่ตัว 1.6 ตัว J เกียร์ธรรมดา ระบบแก๊ส LPG หัวฉีด รถเหลือใช้งาน 3 ปี 11 เดือน ไม่รวมที่ขนส่งขยายอายุให้นะคะ คันนี้เราเปิดดาวอยู่ที่ 15,000 บาท ลูกค้าจ่ายค่างวด 36 งวด งวดละ 14,673 บาท แต่เราช่วยคุณลูกค้าจ่ายครึ่งหนึ่ง 3 งวดแรก 7,337 บาท เฉลี่ยแล้วลูกค้าจ่ายแค่วันละ 245 บาทเอง และงวดที่ 4 ถึง 12 เราก็ยังช่วยลูกค้าจ่ายอีก 3,500 ลูกค้าจ่ายแค่ 11,173 บาทเท่านั้น งวดที่ 13 ถึง 36 ลูกค้าจ่ายเต็มจำนวนในราคา 14,673 บาท เราโปรโมชั่นของเราไม่ต้องใช้คนค้ำประกันไม่